เสร็จ
ถ้าไม่อร่อยคงไม่มากินบ่อยๆ
ถ้าไม่อร่อยคงไม่มากินบ่อย
ตำพริกครับ
ทำสดๆแล้ว มีข้าว ไม่ ตัวไหนครับ ตัวคุณผู้หญิง ครับยำครับยำกุ้ง
จ้ะ
หอมมากเลยครับ
หอมมากเลยใช่ไหม
ผมอยากจะกินแทน เฮ้ย ไอ้น้องบอก ตัวไหนเอ่ย ไม่เรียกว่า โอเค อันนี้ก็น่ากินครับกุ้งผัดเม็ดมะม่วง
กุ้งผัดเม็ดมะม่วง
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ 20:09 น.วันพฤหัสบดีที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ครับ ถึงร้าน ข้าวต้มประเสริฐวันนี้สาวๆไม่อยู่ เห็นหมดสาวๆไปเที่ยวกันไปแอวผู้บ่าวนี่ก็คือบรรยากาศในร้านคนเยอะ
ตำพริกครับ
ทำไปป่ะทำไป ทำเพื่อการใดอ๋อทำยำ
ยำวุ้นเส้น
เส้น
ค่ะ
แล้วก็ตักขึ้นมาใส่ลงไป
ไหนดูบินนั่นหน่อย บินไปไหนบิน
นี่เรียกว่าอะไรบ้าง
ใช่3คนนะ3คน
นี่เรียกว่าอะไร
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้ก็เฉดหมูกรอบ
เฉดหมูกรอบไป
ใช่ไหมคะ
สั่งอะไร ยำวุ้นเส้นผัดเปรี้ยวหวานหมูกรอบไข่เจียวกะเพราหมูสับไข่ดาว อันนี้ข้าวผัดหมูกรอบปลาหมึกไข่เจียวกระเฉดหมูกรอบราดข้าว รอคิวไว้อันนี้ขนงหมูกรอบหมูกระเทียมไข่เจียวเฮ้ย ลูกค้ากินเกลี้ยงเลยเว้ย ไม่เหลือเลย
แกงจืดวุ้นเส้น
เขียนเลยกอไก่สระแอกอไก่ กอไก่ว่า
คน
เมนูที่ชอบมากที่สุดคืออะไรครับร้านนี้มาต้องสั่งเลยมานี่ไม่สั่งไม่ได้เลยเป็นเรื่องเลย
คะน้าหมูกรอบ
นะหมูกรอบนะ
แล้วก็ต้มยำกุ้ง แล้วก็อะไรนะ ยำสามกรอบ
ยำสามกรอบ
แล้วก็ผักบุ้งไฟแดง
นี่เป็นเมนูที่ว่ามาต้องสั่งเลย
ใช่
ยำประมาณกี่ปีแล้วนะ
จะเป็น10แล้วมั้งจะเป็น10แล้วมั้ง
โอ้เฮ้ยนี่มันลูกค้าระดับ
จะเป็น10แล้วมั้ง
VIP นะเอาโอเคขอบคุณมาก
นักข่าวที่ไหนเนี่ยนักข่าวที่ไหน